ต่อ Kon Khon Pla นะครับ วันนี้จะมานำเสนอวิธีการเอาเรือขึ้นกระบะท้ายรถนะครับ จริงแล้วก็หลายท่านก็ถามนะฮะว่าทำไมถึงต้องใช้เรือ 10 ฟุต จะเอาเร็วจะเอายาวกว่านี้ได้ไหมนะฮะยาวกว่านี้ได้ไหมผมก็ว่าได้นะ แต่ว่าในการที่เราใช้เรือ 10 ฟุตเนี่ยเราสามารถที่จะจัดการได้นะครับ เราสามารถที่จะขนย้ายได้ด้วยตัวเองนะครับ มันง่ายนะครับ ก่อนอื่นไปเอาเรือมาก่อนนะครับ เรือผมจอดไว้อยู่นะเดี๋ยวดูนะครับ เห็นไหมฮะเรือ 10 ฟุตเนี่ยเวลาเราใส่ล้อให้มันเนี่ย สามารถที่จะจัดการเองได้นะครับ สามารถที่จะขนย้ายได้ง่ายนะฮะ เห็นไหมฮะ เรายกไปยกมาได้ง่ายนะครับ ดังนั้น เรื่องเทรลเลอร์ก็ไปเลยไม่จำเป็นนะครับผมไม่ชอบใช้เทรลเลอร์รู้สึกว่าเวลาเราถอยนะครับ นะลำบากเวลาเราไปจอดที่ตลาดเนี่ยลำบากบางทีออกหมายเนี่ย แวะซื้อของแวะซื้อกับข้าวนะครับลำบาก นะฮะ ถ้าเราขนใส่หลังกระบะท้ายได้ก็จะง่ายขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็เรือมาเตรียมละนะครับ ต่อไปเอาเครื่องนะครับใส่ ในเรือไปเลยนะฮะเอาเครื่องใส่ในเรือไปเลยนะครับ ดูกันนะครับเดี๋ยวไปเอาเครื่องก่อนนะฮะ ในส่วนของเครื่องเรือนะครับของผมจะเป็น Sea Walker 9.8 แรงนะครับ ทำไมถึง 9.8 นะฮะ 9.8 แรง อย่างเดียวของผมคือน้ำหนักมันเบาครับ นะฮะเคยไปยก 15 แรงแล้วไม่ไหว นะครับใช้ 9.8 เนี่ยโอเคเลย นะฮะสามารถที่จะยกจัดการอะไรได้นะครับ ถ้าเป็น 15 แรงผมคิดว่าต้องใช้เทรลเลอร์นะครับ ดังนั้นก็ผิดวัตถุประสงค์ละในการยกขึ้นกระบะท้าย นะฮะ ดังนั้น 9.8 พอนะครับผมใช้ 9.8 Sea Walker นะครับ น้ำหนักก็ประมาณ 27 กิโลนะครับ มีถังน้ำมันด้านนอกนะครับก็เลยหนักแค่เฉพาะเครื่องอย่างเดียว นะครับ เดี๋ยวมาเอาเครื่องใส่ในเรือเลยนะครับ โอเคก่อนจะเอาเครื่องใส่ไว้ในเรือนะครับก็จะมี กระเป๋านะฮะตรงนี้มันจะเป็นนุ่มๆเนาะมันจะมี ความนุ่มของมันอยู่ก็รองซะหน่อยเรือก็จะได้ไม่เป็นรอยนะครับ นี่ฮะยกคนเดียวไหว เอาวางไปเลยนะครับ ตัวนี้ก็เอา handle ลงนะครับ วางเลย เห็นไหมครับ แค่นี้ครับจบ พร้อมที่จะลากขึ้นไปบนกระบะแล้ว โอเคไปดูในอุปกรณ์ยกนะฮะ ผมมี winch นะครับตัวนี้เดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้นะฮะตัวนี้ 4,000 ปอนด์ผมได้มาจาก Shopee ประมาณ 1,700 นะครับ ผมต่อสายทิ้งไว้เลยนะครับมีปลั๊กตัวผู้ติดไว้ นะครับ ส่วนด้านในนะครับตัวนี้จะเป็นแบตเตอรี่เนาะ ก็แบตเตอรี่มอเตอร์ไกด์เรานี่แหละนะครับหนีบ แบตเตอรี่ไว้เรียบร้อยแล้วก็ต่อมาเป็นปลั๊กตัวเมีย นะครับ อ่ะเสียบปลั๊กกันก่อน เสียบไปเลยนะครับ โอเคมันก็ สะดวกตรงที่ว่าเราสามารถที่จะถอดปลั๊กแล้วก็เอาสายไฟไปไว้หลังรถแค่นั้นเองครับ แล้วทีนี้ก็จะมีรีโมทนะครับ เปิดรีโมทปุ๊บ test หน่อยนะฮะลองกดดูนะครับ โอเคแสดงว่า winch พร้อมใช้งานแล้วนะครับ ตรงนี้ขอแนะนำนิดนึงนะฮะก็คือเชือกนะครับแนะนำให้เป็นเชือกที่ใช้ใส่วินโดยเฉพาะนะฮะ มันจะมีความเหนียวของมัน นะครับ ถ้าเป็นเชือกธรรมดาเราไม่แน่ใจได้เลยว่ามันจะขาดเมื่อไหร่แต่เส้นนี้ สั่งมาจาก Shopee นะฮะ มาจากเมืองจีนเนาะแต่โคตรเหนียวเลยเขาใช้สำหรับใส่วินโดยเฉพาะนะครับ เราก็มัดตรงที่หน้าเรือของเรา นะครับ ผมวนสัก3รอบนะครับมันแกะง่ายกว่านะครับ โอเคพร้อม รัดเรียบร้อยแล้วทีนี้ก็ดึงขึ้นได้เลยนะครับ ถ้าหนีบแบตเตอรี่เนี่ยมันจะเสถียรแบบนี้นะฮะนิ่งๆเลยนะครับ ดึงได้ขึ้นยาวๆนะครับ ตรงนี้มันจะมาติดตรงขอบนะครับเรายกช่วยมันนิดนึงนะฮะ พอหน้าเรือพ้นเสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็ดึงยาวได้เลยครับ เดี๋ยวพาไปดูนะฮะ ในเรือมีทุกอย่างนะครับ เครื่องเรือก็มีนะฮะถังน้ำมันถังน้ำแข็งผมไม่ได้เอาลงเลย นะครับดังนั้นเทรลเลอร์ไม่จำเป็นเลยครับ ดึงยาวๆขึ้นไปเลยนะครับ พอใกล้จะสุดแล้วเราผ่อนลงนะครับ นะฮะอันนี้กด ที่จะให้มันออกนะครับหน้าของเรือจะลงแล้วเราค่อยดันเข้าไปนะฮะ ดูนะครับ เช็คซ้ายเช็คขวาโอเค กดออกนะครับ เห็นไหมฮะ พอกดออกปุ๊บเชือกจะคลายลงนะครับ ลงสุดแล้วเราก็ ดันเข้าไป คำถาม เทรลเลอร์ยังจำเป็นอยู่ไหมครับ